อน สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุกท่าน เมื่อนี้สวนดอกดินนะครับมาปลูกทุเรียนเป็นพันธุ์หมอนทองครับ ใส่ตะกร้าไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ หลังจากที่พักฟื้นต้นที่สั่งซื้อมาทางออนไลน์ มากับใบร่วงไปจะส่วนหนึ่งนะครับ เหลือใบเก่าอยู่ห้าหกใบนะครับ ชุดนี้เป็นใบไม้ครับเนี่ยชุดนี้คือใบไม้ครับ ใบไม้ที่เลี้ยงไว้ในถุงอาทิตย์สองอาทิตย์เลี้ยงในถุงสองอาทิตย์นะครับ หลังจากที่สั่งซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าได้อาทิตย์หนึ่งผมก็เลยเอามาลงปลูก ปลูกทั้งเข่งเลยครับ ก็จะมีดินผสมหินนะครับ หินก้อนอาตาเอามาเห็ดลูกลังนะครับข้างทางเห็ดทางซอยเข้าบ้านก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนขนาดนี้ผมก็มาทุบแล้วก็ผสมกับดินลงมา อันนี้คือขอนไม้มะขาม ต้นมะขามผุนะครับ ผมก็เลยเอามาสับเพื่อจะเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับโคกทุเรียน ก็สับใส่อย่างสี่แล้วครับ เป็นช่วงๆไปผุแล้วครับขอนไม้มะขาม แล้วก็จะมีราสีขาวนะครับ ราสีขาวอยู่ในไม้ผุนี่ก็ถือว่าเป็นราดีนะครับ ราดีสำหรับการปลูกการฝังการเกษตรนะครับบ่แม่นราสีส้มหรือว่าราสีดำนะครับ เป็นราสีขาวก็ถือว่าเป็นราดีนะครับ ราในท้องถิ่นราท้องถิ่นเฮาก็เอามากบรอบแล้วก็จะเอาดินที่มีก้อนหินเศษเล็กเศษน้อยก้อนใหญ่แน่เอามาทับนะครับ รอบๆจะบ่ใส่เต็มนี่นะครับ ผมจะใส่เฉพาะรอบๆตะกร้านี่แต่ก่อนด้านข้างก็จะเป็นใบไม้ทั้งหมดนะครับ นี่คือแท็กรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เป็นแท็กยาง ผมก็เลยมาเห็ดวงแทนวงซีเมนต์นะครับ ถ้าต้นทุเรียนรอดนะครับ สมมุติว่าต้นทุเรียนรอด มันใหญ่ขึ้นมาได้สองปีสามปีเราก็สามารถที่จะตัดแล้วก็เอาแท็กออกได้นะครับ ก็เอาดินเสริมเข้ามาได้ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงหน้าฝนที่ผมปลูกนะครับ นี่เป็นวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับ สิงหาคม สิบแปด สิงหาคม ผมปลูกนะครับ ก็ตะกร้านี่ก็พอทนหรอกครับ ตะกร้านี่เดี๋ยวก็ผุถือแดดถือฝนถือน้ำเดี๋ยวก็ผุเพราะว่าส่วนก้นตะกร้าแกะออกแล้วนะครับ ผมก็จะเอาดินมาใส่เลยครับ นี่ก็ขวานไว้ทซับ <laughs> ค้อนทุบก้อนหินนะครับ ทุบก้อนหิน ผมจะเอาดินลงรอบๆนะครับ สลับกับ อ่า พวกไม้ผุ เป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆไปนะครับ ถ้าเขายุบเขาก็เติมใหม่ นี่นะครับ ก้อนหินลักษณะนี้นะครับ ที่ยังบ่ทันได้แตก เดี๋ยวผมจะทุบทีหลัง นี่ดินมันก็จะมีหินด้วย เป็นหน้าดินนะครับ ก็ใส่ไปจังซี่แหละครับ เป็นการทดลองหลายๆรูปแบบนะครับ หลายๆแบบ เพราะว่าที่สวนนี่ก็ปลูกก็หลายต้นอยู่ครับ แต่ก็เป็นมือใหม่ มือใหม่ ดินเป็นดิน เป็นดินทรายล้วนนะครับ เป็นดินทรายล้วน ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะหึมน้ำ หมายความว่าน้ำลงไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนี่ก็จะมีน้ำ ดินอมน้ำ ก็จำเป็นก็ต้องได้เฮ็ดโคก พอดีบ่มีดินนะครับ ได้แท็กยางมานะครับ แท็กยางมาก็เอามาเฮ็ดที่ปลูกต้นไม้ เกิดไอเดียนะครับ เกิดไอเดียก็เลยเอาทุเรียนมาปลูกแทน <laughs> ก็บ่รู้นะครับ เป็นกรณีศึกษาไปนะครับเพื่อนๆ เกษตรกรชาวสวนเฮานะครับ ภาคอีสานปลูกทุเรียนยากนะครับ หลายพื้นที่ก็อาจจะปลูกง่าย แต่ว่าอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ ดินก็ส่วนมากก็จะเป็นดินเอียด กันทรุดนะครับ ทรุดเฮาก็เติมใหม่สำหรับดินปลูก เอาเท่าที่ได้นะครับ ยุบเฮาจะค่อยเสริมขึ้นเรื่อย ใส่พอประมาณ จั่งใดก็ยุบ เพราะเป็นไม้ผุนะครับ ไม้ผุ ไม้มะขามผุ ก็จะเอาฟางใส่ ฟางก็เป็นฟางเก่านะครับ ฟางเก่าเราก็ใส่เข้าไป ตอนนี้รากยังบ่ทันได้ออกมาจากตะกร้าดอกครับ กว่าจะออกมานอกตะกร้า ฟางนี่ก็เปื่อยซะแล้ว ใส่ไปลักษณะนี้เลยครับ ใส่ไปรอบๆ หินก้อนใหญ่ๆก็จะค่อยทุบอีกรอบหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ใส่ดินกันทรุดไปก่อน นี่แหละครับ ก็จะใส่เฉพาะรอบตะกร้า ผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ อ่า โคก ก็จะใส่เคียงขอบนะครับ เคียงขอบตะกร้า ก็จะปล่อยให้ อ่า เขาเซ็ตตัวนะครับ ตะกร้านี่สูงกว่าขอบแท็กก็ประมาณสิบห้าเซนนะครับ ดินทรุดตัวลงไปก็น่าจะระดับเดียวกันกับขอบแท็ก ขอบแท็กยางรถ ผมก็จะเสริมดินไปเรื่อยๆ ทั้งด้านข้าง ซึ่งมีใบไม้เศษไม้ใบหญ้านะครับ ด้านข้างทั้งหมดเลยครับ มีแต่เศษไม้ผุแล้วก็กิ่งไม้ใบไม้ฟางแห้ง อ่า พวกพืชสดต่างๆนะครับ ผมก็เอามาลงหมักไว้หลายเดือน นะครับ สองเดือน สามเดือน ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันย่อยสลายเต็มที่ ผมก็จะใส่ฟางและอินทรีย์วัตถุต่างๆ ด้านบนนี้ผมจะล่อเอาใบก้ามปูหมักนะครับ ที่ผมหมักไว้อยู่ประมาณสองอาทิตย์ ก็คงจะได้นำมาใส่รอบๆนี้นะครับ รอบๆเข่งนี้ ก็จะเป็นการให้อินทรีย์วัตถุกับต้นทุเรียน กว่าเขาจะรากออกเดินพ้นตะกร้าออกมา ตะกร้าก็มีรูครับ สามารถที่จะรากทะลุออกมาได้ เพราะว่ารูตะกร้าก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเขาผุหรือว่าได้หกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ เบ้านี่แข็ง เขาก็สามารถที่จะตัดตะกร้าออกได้นะครับ ตัดตะกร้าออกประมาณใดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเฮานะครับ หรือจะเอาไว้ทั้งตะกร้าก็ผุย่อยสลายไปเองนะครับ ตะกร้านี่บ่ทนนะครับ เกรดบ่ดี ใบละยี่สิบบาทนะครับ ตะกร้าจึงบ่ใส่ตะกร้าที่ได้มาตรฐานปานใด ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาสำหรับมือใหม่ ผมก็มือใหม่นะครับ มือใหม่อยากปลูกทุเรียนไว้กินเองนะครับ เป็นกรณีศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยว่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้จะปลูกทุเรียนได้กินบ่นะครับ โดยเฉพาะอำเภอแต่ละอำเภอพื้นดินจะบ่คือกัน ก็ถือว่าศึกษาไปด้วยกัน อ่า วิพิจารณาดิน พิจารณาต้นไม้โรคพืชทุเรียนนะครับ ซึ่งบ่มีความรู้บ่มีความเชี่ยวชาญ เริ่มต้นจาก อ่า เบิ่งข้อมูลใน YouTube เป็นบางครั้งบางคราเท่านั้น อย่างน้อยๆ เฮาก็ลงมือเฮ็ด แม่นจะรอดบ่รอด เฮาก็ต้องติดตามผลงานไปเรื่อยๆ ผมก็จะอัปเดตนะครับ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนไปเรื่อยๆ สำหรับต้นทุเรียนที่ปลูกใน อ่า ล้อแท็กรถเกี่ยวนะครับ ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ